ไม่ติดเลยไม่ติดเลย โอเค
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ฟัง เชื่อว่าคงจะอินขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ
หลังจากฟังแล้วเนี่ยนะคะ ก็ข้าวปุ้นเนี่ยก็สงสัยจังเลยค่ะว่าบรรยากาศการสอบสมัยนั้นเนี่ยทำไมถึงดูแบบง่ายๆชิลๆไม่เหมือนสมัยนี้ที่คัดเลือกกันแบบว่าละเอียดมาก
อืม เคยได้ยินไหมคะสำนวนนี้ค่ะ ร่ำเรียนมาสูงๆเนี่ยก็จะได้เป็นเจ้าคนนายคนค่ะ คือว่าการได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยในสมัยนั้นเนี่ยก็เรียกว่าแบบเรียนสูงอะนะ เพราะว่าเอ่อค่าใช้จ่ายตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างสูง ก็เลยมีคนที่สามารถเข้าเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่เยอะเลย คือเรียกว่าแบบจบมาปั๊บเนี่ยได้เป็นเจ้าคนนายคนเลยทีเดียว
ๆอืมอย่างนี้นี่เอง
อืม
พอจะเข้าเข้าใจคร่าวๆแล้วล่ะค่ะคุณผู้ฟังส่วนคราวหน้าเนี่ยนะคะเราก็จะมาเล่าเรื่องการสอบ entrance ในระบบการสอบสองครั้งซึ่งก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเวลาของเราก็คงหมดแล้วแล้วค่ะ
อืม ช่วงหน้าค่ะ น่าสนใจมากๆ วันนี้ใครจะมา on stage กับเรานะคะ แล้วเขาจะมาแสดงความสามารถอะไร บอกได้คำเดียวค่ะว่าห้ามพลาดเลยค่ะคุณผู้ฟัง
และที่สำคัญมากเลยนะคะก็คือต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเราค่ะขอเสียงปรบมือทางบ้านให้กับอุทยานการเรียนรู้ ที เค Park เจ็ดปี ทีเค
ที เค Park เรียนรู้อย่างไร้พรมแดนเย้
Park เรียนรู้อย่างไร้พรมแดนค่ะเย้
หมดแล้วเหรอ?